โครงการโรงงานสีขาวมีพัฒนิกาสีข้าวร่วมจำนวนสี่
วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็แจก
ที่ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
เดชา ที่ได้ดำเนินการ
นายศักดาบรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
บรรยายรูปแบบทอล์กโชว์
มอบหมายให้นายสมควรสกุลเทวัญพิทักษ์
ทำอย่างไรให้พื้นที่ปลอดภัย แรงงาน
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
เรายังไม่ใช้ยาเสพ
เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
ใน พัน
ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ
วิเชียรสมุทร
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในที่ประชุมได้มีการชี้แจงผลการดำเนินงานด้านยาเสพติด
การรูปแบบเป็นการตรวจสารเสพติดเป็นสาร
ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง
ศิลานะครับ
ให้ที่ประชุมทราบ
เข้าค่ายโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ก่อนที่จะพิจารณาให้การรับรองสถานประกอบกิจการ
ครับสองแผนและผลการดำเนินงานด้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ
ที่ขอต่ออายุมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวนสองแห่ง
แรงงานป้องกันยาเสพติดจำนวนหนึ่งครั้ง ดำเนินการเดือนมิถุนายน
ได้แก่ บริษัทสยามโกลบอลเฮ้าส์ จำกัดมหาชน สาขาอ่างทอง ประเภทกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแบบครบวงจร จำนวนลูกจ้างทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คน และบริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน สาขาวิเศษชัยชาญ ประเภทกิจการธุรกิจค้าปลีก จำนวนลูกจ้างทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน ที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบให้การรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานประกอบกิจการที่ขอต่ออายุการรับรองทั้งสองแห่ง
กิจกรรมเพื่อมีการ
วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน
พนักงานให้มีส่วนร่วม